ครับกำแพงนักสู้ยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมารอบเดือนเลยครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตัดสินใจครับ
ที่ปิติชัยกรุงเทพเลยนะ
ครับ
มีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมเราอยู่ที่ตอนนี้
ก็สามารถสำเร็จครับ
กับเพื่อนพี่ๆในค่ายเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเหมือนเดิม
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
23ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง157ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
60ครับ
เรามวยสไตล์
59 60
หาเรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเดินครับ
แล้ววันนี้เรามาพบกับแก่นพิทักษ์
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลย
เอา
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ดูมาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนให้ดี
ได้ครับ ก็ตามสู้เงี้ยสู้เดียวเดินตามสไตล์ครับผม
ก็ตามสไตล์เรานะ บูดุดันเหมือนเดิม
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ ตุปะครับ
วันนั้นต่อยกับ
แสงเดือนจิ๋วครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
126ครับ
126วันนี้มาต่อย124เนาะ
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
พอดีครับ
ก็คือมาผ่านเลยมาสบายร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟท์เราคุมมากี่กิโลครับ
ผมมา3 โลได้ครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ก็หลายร้อยครับ
หลักร้อยบวกเนาะเราคนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ช่วยเชียร์จอมใจด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผมแกนทัก
แนะนำ ตัวทางบ้านหน่อย
โนบางร้ายครับ
เก่นพิทักษ์นายาปาร์ควีวันนี้เจอกับจอมใจนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่อะ
124ครับ
124เมื่อเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
.5ครับ
รอบนี้เราไปซ้อมอยู่ที่
เหมือนเดิมครับอยู่ชลบุรีอาร์ตมวยไทยครับ
กับพี่ยงนะ
ครับ
กี่วันรอบนี้ซ้อมมา
เดือนกว่าได้
เดือนหนึ่งวันนี้พิกัดเท่าไหร่124เหรอ
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
124ครับ
ก็เวทนี้โอเคนะไม่ต้องคุมเยอะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
169ครับ
ปล่อยๆครับ
ประมาณ61 62 ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
24ครับ
หลังๆผลงานเป็น3ไฟต์หลังที่ผ่านมา
สามไฟหลังแพ้จัดพลอย2ไฟแล้วก็ชนะสมานชัย
124หมดเลย
จัดพลอย122
แล้วไหนดีกว่า122กับ124เนี่ย24มันใหญ่ปะ
ได้หมดครับ
แต่ ก็เคยชกอยู่แล้วนะเราเป็นมวยสไตล์
ครบเครื่องครับ
จอมใจเห็นไหม
เป็นครับ
เขายังไง
หมัดซ้ายแข้งซ้าย
การหมันได้ก็น่าจะโอเคนะ
โอเคครับ
การหมันไม่ได้ก็ว่าอีกทีนึงอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
เอาฟังไหมครับเชียร์นะ
ครับวันนี้ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับสู้ที่แน่นอนครับ
นี่ครับเนื้อตัวครับเกณฑ์พิทักษ์โอเคขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับ